วงเล็บส่วนข้อความเอาให้โดนใจอย่างที่บอก นี่ยังไม่รับรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาบอกลงเตรียมแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ วันที่3มาท่านบอก
นะฮะ
ได้ชื่อแล้ว
คือได้ชื่อมาครบถ้วนกระบวนความ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ประชุมครม.ผมคาดว่าจะเอาเข้าครม.
ค่ะ
คณะกรรมการที่จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ และ บทบาทอื่นๆที่เกี่ยวข้อง คุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานที่นายกมอบหมายไป
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้บอกว่า35 คน
คือเดิมอ่ะตั้งใจจะให้มี30แต่ว่าตอนนี้ได้รายชื่อมา35กดไม่ลงแล้ว
มาจากพรรคการเมืองทุกพรรครวมถึงพรรคก้าวไกล ตอบรับแล้วแต่ยังไม่ส่งชื่อแต่วันนี้คาดว่าจะตั้งแน่นอนเพราะนายกบอกได้ชื่อมาครบแล้วถูกไหมน้องไบรท์
วันนี้จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็พยายามจะกดแล้ว35 คนยังมีภาคส่วนอื่นซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวมารับฟังความคิดความเห็นเพิ่ม เป้าหมาย ของกรณีการดำเนินการประชามติเนี่ยจะต้องให้ได้แนวทำประชามติภายในปีนี้น้องไบรท์ คุณภูมิธรรมบอกวางคร่าวๆเลยนะ
ค่ะต้องได้ข้อสรุป
ข้อสรุปทำประชามติภายในสิ้นปี ประเด็นหลักที่กรรมการจะคุยกันก็คือ
ทำประชามติกี่ครั้ง
จะทำประชามติกันสักกี่ครั้งกว่าจะสำเร็จ
และคำถามประชามติจะเป็นเช่นไรค่ะอันนี้เดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยคุยกันนะคะ
อ่ะนี่นายกรัฐมนตรีเดี๋ยววันนี้ประชุมครม.ตั้งเรื่องรัฐธรรมนูญ แล้วกลับมาเรื่องน้ำท่วมอย่างที่บอกไป